เมื่อฉันตายแล้วฟื้น นรกสวรรค์โลกหลังความตายที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องความเชื่อที่อยู่คู่กับอารยธรรมมนุษย์มาแสนยาวนาน และเป็นเรื่องราวความเชื่อที่ยากต่อการพิสูจน์หากแต่ว่าแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเรื่องโลกหลังความตายนรกสวรรค์นั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ผู้ที่ไม่ประมาทก็จะใช้ชีวิตในทางสว่างคือทางแห่งการสร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นการการันตีว่า ชีวิตหลังความตายของตนจะไม่ต้องไปทนทุกข์รับการทรมานทรกรรมอยู่ในแดนนรกถ้าหากนรกมีอยู่จริง แต่ถ้าหากแม้ว่านรกไม่มีอยู่จริงการทำความดีสร้างบุญกุศลก็นับเป็นเรื่องที่ดีไม่ขาดทุนแต่อย่างใด เราลองมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสุภาพสตรีท่านนี้กันดู นรกในความเข้าใจของฉันคือสถานที่ที่น่ากลัวมันมืดมิดและมีเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้ที่กำลังได้รับการทรมาน อีกทั้งยังมีคนหน้าตาดุร้ายแต่งตัวไม่ใส่เสื้อนุ่งแต่โจงกระเบนสีแดงตัดกับสีผิวยืนควบคุมคนทำบาปอยู่เต็มไปหมด และสวรรค์คือสถานที่ที่มีแต่แสงสว่างมีปุยเมฆปกคลุมและมีผู้คนแต่งตัวสวยงามซึ่งฉันก็เข้าใจอีกว่าคนเหล่านั้นคือเทวดานางฟ้า สถานที่ทั้งสองแห่งที่กล่าวมาช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และถ้าจะให้เลือกไปเที่ยวชมฉันขอไปสวรรค์ดีกว่า แต่สวรรค์ใช่ว่าใครจะไปก็ไปได้ง่ายๆหรือถ้าไปได้ก็คงต้องผ่านด่านที่เรียกว่านรกก่อน ฉะนั้นถึงแม้ว่าฉันไม่อยากไปนรกก็คงต้องไปแต่เมื่อฉันได้ไปฉันกลับไม่แน่ใจว่าที่ที่ฉันไปนั้นมันคือนรกหรือสวรรค์กันแน่ ตอนฉันอายุยี่สิบสองปีตอนนั้นฉันตั้งท้องลูกคนแรกแต่การตั้งท้องของฉันไม่มีการไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลไหนทั้งสิ้น เพราะฉันมียายเป็นหมอตำแยประจำหมู่บ้านฉะนั้นฉันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไกลไปหาหมอสูตินารีให้เสียเวลาทำมาหากิน นางบินท้องโยอย่างนี้ยังจะออกมาตัดสับปะรดอีกเหรอวะ ทำไมฉันจะออกมาไม่ได้ล่ะป้า คนท้องไม่ใช่คนป่วยนี่นาที่วันทั้งวันจะต้องนอนอยู่แต่บ้านถึงจะท้องโยฉันก็ยังมีกำลังทำงานนะจ๊ะป้า เออเออเอ็งเก่งแต่ก็ระวังให้ดีกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะเจ็บท้องคลอดก่อนจะถึงกำหนดนะโว้ย ไม่หรอกป้านี่ฉันท้องแค่เจ็ดเดือนอีกตั้งสองเดือนกว่าฉันจะคลอดสบายมากฉันไม่คลอดลูกตอนนี้หรอกป้า การที่ฉันไม่ไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลมีผลทำให้ฉันไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกในท้องของฉันมีพัฒนาการไปแบบไหนบ้าง หรือจะมีความผิดปกติหรือเปล่า โอ้โอยเจ็บท้องป้าฉันเจ็บท้องเหลือเกิน นั่นปะไรข้าว่าแล้วท้องเองมันใหญ่เกินขนาดแล้วยังมาก้มๆเงยๆตัดสับปะรดกลางแดดแจ๋ๆแบบนี้ทีนี้เป็นยังไงล่ะเจ็บท้องขึ้นมาละสิ ใช่จ้ะป้าโอ้ย ฉันท้องแค่เพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นก็มีอาการเจ็บท้องอย่างมากและเจ็บอยู่กลางไร่สับปะรดที่มีแดดร้อนระอุอยู่ในขณะนั้น นางบินเอ็งเจ็บท้องคลอดหรือเปล่าวะ โอ้ยฉันก็ไม่รู้ฉันก็เพิ่งเคยท้องครั้งแรกฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าจะคลอดหรือไม่คลอดล่ะป้าโอ้ย ก็มันมีน้ำอะไรออกมาจากช่องคลอดเองหรือเปล่าล่ะวะ มีจ้ะป้าโอ้ยป้าดูสิมันซึมออกมาเต็มหน้าขาฉันแล้ว ตายจริง นี่เองต้องเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดแล้วนะเนี่ยจะทำยังไงกันดีล่ะวะทีนี้ที่ไร่ก็มีแค่เองกับข้าอยู่กันแค่สองคนแล้วใครจะช่วยเองคลอดลูกล่ะเนี่ย ป้าจ๋าป้าช่วยฉันด้วยนะป้าโอ้ยเจ็บเหลือเกิน ตอนนั้นฉันทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดคันมากป้าของฉันอยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่สามารถช่วยอะไรฉันได้เพราะแกเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆแถมยังเป็นสาวโสดที่ยังไม่เคยผ่านการมีลูกมาก่อน แต่ก็ยังดีที่แกรู้ว่าการเจ็บท้องของฉันในครั้งนี้เป็นการเจ็บท้องคลอดอย่างแน่นอน เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาป้าเคยได้ยินได้ฟังว่า คนที่จะคลอดลูกต้องมีน้ำเดินออกมาก่อน ฉันจึงรู้ว่าฉันต้องเตรียมตัวเตรียมใจผ่านการเจ็บปวดครั้งนี้ไปให้ได้ นางบินเอ็งอดทนเอาไว้นะข้าจะไปตามคนมาช่วยพาเอ็งกลับไปบ้านให้ยายเอ็งทำคลอดให้ ทนได้จ้ะป้าป้าไปตามคนมาช่วยไวๆนะ แล้วป้าช่วยให้ใครไปบอกผัวฉันด้วยนะป้าโอ้ย ฉันร้องไห้ทุรนทุรายอยู่คนเดียวกลางไร่ที่มีแดดอันร้อนระอุด้วยความร้อนนี้เองทำให้เหงื่อในตัวฉันไหลออกมาเหมือนอย่างกับมีใครเอาน้ำมาราด เสื้อผ้าที่สวมอยู่หลายชั้นจึงชุ่มไปด้วยเหงื่อซึ่งฉันก็ไม่มีอารมณ์สนใจที่จะถอดมันออกมาเพราะตอนนี้เจ็บปวดเหลือเกิน โอ้ยฉันจะตายอยู่แล้วฉันทนไม่ไหวแล้วโอ้ย ฉันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับคิดไปว่าเจ็บครั้งนี้มันแสนสาหัสนักซึ่งฉันอาจตายอยู่กลางไร่สับปะรดแห่งนี้ก็เป็นได้ เพราะทั้งแดดที่แผดเผาและสภาพร่างกายฉันนั้นทำให้หัวใจของฉันไม่อยากเต้นอีกต่อไป บินมาถึงแล้วเหรอลูกเข้ามาข้างในสิลูก พ่อมีบ้านพ่อเหรอจ๊ะ ก็ใช่น่ะสิเป็นไงบ้านพ่อที่นี่สวยน่าอยู่ใช่ไหม น่าอยู่จ้าแต่แต่นี่ฉันมาเจอพ่อได้ยังไงเนี่ยก็ในเมื่อพ่อตายไปตั้งสิบกว่าปีแล้วนี่ ด้วยเหตุใดฉันก็ไม่รู้จู่ๆฉันก็ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสวยงามมาก และที่นั่นฉันก็ได้เห็นบ้านหลังหนึ่งใหญ่โตมากอีกทั้งสวยงามอย่างกับพระราชวังในหนังจักรจักรวงวงที่ฉันเคยเห็นในทีวีเพราะมีเพชรนิลจินดามากมายประดับประดาตั้งแต่ประตูทางเข้าจนไปถึงจั่วที่อยู่บนสุด และเมื่อฉันเปิดบานประตูเข้าไปก็ยิ่งทำให้ฉันต้องตกใจหนักขึ้นเพราะที่นั่นฉันได้พบหน้าพ่อของฉัน แต่สิ่งที่ทำให้ฉันงงก็คือพ่อฉันตายไปตั้งนานแล้วแต่เหตุไฉนฉันจึงมาเจอพ่อที่นี่แถมพ่อยังแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นผู้ดีมีสกุล นุ่งผ้าไหมทั้งตัวตามร่างกายก็ประดับประดาทองหยองเสียจนเหลืองอาราม แล้วที่น่าแปลกใจก็คือ พ่อบอกฉันว่าพ่อเป็นเจ้าของบ้านหลังมหึมาที่อยู่ตรงหน้าฉัน พ่อตายจากลูกมาก็จริงแต่พ่อก็ได้มาอยู่ที่แห่งนี้และที่นี่ก็มีแต่คนที่ตายไปแล้วเท่านั้นแหละที่จะมาได้ ฮะอย่างนั้นก็หมายความว่าฉันตายแล้วเหรอพ่อ ด้วยคำพูดของพ่อทำให้ฉันเข้าใจว่าฉันตายซึ่งก็จริงเพราะด้วยความเจ็บปวดที่ฉันได้รับทำให้ฉันหยุดหายใจไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้ววิญญาณก็ได้หลุดออกจากร่างเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ที่ซึ่งมีพ่อฉันมาคอยต้อนรับแล้วเชื้อเชิญให้ฉันเข้าไปสู่ข้างในบ้านหลังใหญ่หลังนั้น แต่ในขณะที่ฉันกำลังจะก้าวข้ามพื้นธรณีประตู ทันใดนั้นก็มีมือที่ใหญ่โตมากมาฉุดรั้งแขนทั้งสองของฉันไว้ เจ้ายังไปไม่ได้เจ้าต้องไปกับพวกข้าก่อน ฮะนี่แกสองคนเป็นใครแล้วมาจับแขนฉันไว้ทำไมเนี่ยพ่อจ๋าพ่อช่วยฉันด้วย ผู้ชายสองคนหน้าตาดุร้ายมีผมยาวหยิกหยองและมีมือที่ใหญ่โตราวกับมือยักษ์มาจับแขนทั้งสองข้างของฉันจนทำให้ฉันขยับกายไม่ได้ แล้วใช่ว่าจะจับฉันเฉยๆแต่เขากำแขนของฉันไว้เสียแน่นจนทำให้ฉันเจ็บไปถึงกระดูกแล้วเขาก็กระชากฉันจนพ้นออกมาจากประตูบ้านพ่อพร้อมกับพูดบอกให้ฉันไปกับพวกเขา ซึ่งแน่นอนฉันก็ยอมไปแต่โดยดี ฉันจึงร้องตะโกนให้พ่อที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของบานประตูมาช่วยเหลือฉันแต่พ่อก็ไม่ยอมก้าวออกมา พ่อช่วยอะไรลูกไม่ได้หรอกในเมื่อท่านยมทูตเขาต้องการตัวลูกไปลูกก็ต้องไปกับเขา แล้วถ้าลูกไม่ได้ก่อกรรมใดๆเขาจะพาลูกมาส่งที่บ้านพ่อเอง เมื่อพ่อพูดจบพ่อก็ปิดประตูดังปังแล้วฉันก็ไม่ได้พบหน้าพ่ออีกเลย จากนั้นฉันก็จำใจต้องตามคนดุร้ายสองคนซึ่งจากการที่พ่อบอกฉันก็ทราบได้ว่าเขาคือยมทูต ที่ฉันเคยเห็นแต่ในทีวีหรือจินตนาการตามความเข้าใจแต่ตอนนี้ฉันได้มาเห็นตัวจริงซึ่งก็ช่างเหมือนกับที่ฉันคิดเอาไว้คือตัวใหญ่ร่างกายกำยำหน้าตาดุร้ายไม่ใส่เสื้อแต่นุ่งโจงกระเบนสีแดงเลือดนก พร้อมกับมีกำไลข้อเท้าที่ทำด้วยทองเหลืองอารามแต่มันช่างตัดกับสีผิวที่ดำทะมึนของเขาอย่างมาก อย่ามัวจ้องมองพวกข้าสองคนอยู่เลยรีบเดินเร็วๆเข้าตอนนี้ท่านพญายมรอนานแล้วไป ฉันเดินตามยมทูตโดยที่ฉันเดินตรงกลางแล้วยมทูตสองตนก็เดินขนาบข้างฉันในระหว่างทางฉันก็พบว่าสองข้างทางมันช่างสวยงามมากมีดอกไม้สีสวยสดขึ้นเรียงรายอยู่ตลอดและมีต้นไม้เขียวชอุ่มปกคลุมอยู่ทั่ว โดยใต้ต้นไม้มีผู้คนแต่งตัวสวยงามนั่งคุยกันอยู่เป็นกลุ่มๆแต่ที่น่าแปลกก็คือคนเหล่านั้นไม่มีใครสักคนเลยที่จะหันมามองฉัน ทั้งทั้งที่ฉันก็ร้องตะโกนไปตลอดทางว่า ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ฉันร้องบอกคนเหล่านั้นจนเสียงแหบแห้งก็ไม่มีใครสนใจหรือหันมามองเลยเขาทำเหมือนกับว่าไม่ได้ยินเสียงของฉัน แล้วก็จริงท่านยมทูตบอกว่า ร้องไปก็เปล่าประโยชน์ไม่มีใครเห็นและได้ยินเสียงของเจ้าหรอกมีแต่เจ้าเท่านั้นที่เห็นเขาฝ่ายเดียว ถ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เขาอยู่ในอีกชั้นภพหนึ่งซึ่งสูงกว่าเจ้านักเขาจึงไม่เห็นตัวเจ้า แล้วฉันเห็นเขาได้ยังไง ก็เจ้าเดินทางมาผิดช่องความจริงเจ้าตายแล้วก็ต้องไปยังปล่องนรกแต่ด้วยจิตระลึกของพ่อเจ้าที่ผูกพันกับเจ้ามากเจ้าจึงเดินทางตามทางเชื่อมโยงซึ่งเชื่อมต่อไปยังสวรรค์แล้วก็มาโผล่ที่หน้าเรือนของพ่อเจ้า ที่นี่คนไม่เคยทำบาปทำกรรมเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ ยมทูตอธิบายให้ฉันฟังทำให้ฉันเข้าใจในใจความนั้นโดยทันทีแต่เมื่อรู้แล้วกลับทำให้ฉันกังวลใจมาก เพราะถ้าเกิดว่าฉันไม่สามารถอยู่กับพ่อบนส่วนที่เรียกว่าสวรรค์ได้ นั่นก็ย่อมหมายความว่าฉันต้องลงไปสู่นรก ถึงเขตแดนรอยต่อของนรกกับสวรรค์แล้วเจ้าเตรียมตัวไปลงนรกกับข้าได้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันเดินทางมานานเท่าไรแต่เมื่อหลุดพ้นจากแสงสว่างที่เดินมา แล้วมองตรงไปข้างหน้าซึ่งเป็นเขตมืดมิดท่านยมทูตที่จับแขนข้างขวาของฉันไว้ก็บอกให้ฉันได้รับรู้ว่า ฉันจะต้องไปจากสถานที่อันสวยงามนี้แล้วซึ่งฉันไม่อยากไปเลย ท่านยมทูตฉันไม่ไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้เจ้าต้องไป แต่นรกมันน่ากลัวนะท่าน เจ้ารู้ได้ยังไงว่าน่ากลัวเจ้าเคยไปมาแล้วหรือไง เปล่าเปล่าไม่เคยหรอกแต่ฉันเคยเห็นในหนังที่นั่นต้องมืดและเหม็นแถมเต็มไปด้วยภาพการทรมานคนที่ทำบาป ฉันไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นเลย นรกในความคิดของฉันฉันคิดว่าต้องเป็นอย่างที่ฉันบอกกับท่านยมทูตไปอย่างแน่นอน ฉันจึงไม่อยากเข้าไปในเขตมืดมิดนั้นการต่อรองจึงเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ผล ไปได้แล้วและเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เองว่านรกมันเป็นอย่างที่เจ้าคิดหรือเปล่า ในเสี้ยววินาทีนั้นเองฉันก็ถูกท่านยมทูตทั้งสองกระชากแขนฉันเข้าสู่ดินแดนที่ฉันไม่อยากมา จากนั้นฉันก็เห็นแสงสว่างสีทองเหลืองอารามฉันจ้องมองแสงนั้นด้วยความตกตะลึงเพราะมันช่างสวยงามจับตาฉันเหลือเกิน ในขณะที่ฉันกำลังมองอยู่นั้นพลันก็มีความรู้สึกว่าฉันถูกผลักกระเด็นไปข้างหน้า แล้วก็สะดุดขาตัวเองจนหัวฟาดไปถูกของแข็งชนิดหนึ่งซึ่งเมื่อฉันเพ่งมองก็พบว่าเป็นกล่องสีทองเหมือนกล่องใส่สมบัติในสมัยโบราณ กล่องนั่นคือกล่องความดีของเจ้า ในขณะที่ฉันยังมึนงงอยู่นั้นฉันก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาซึ่งเป็นเสียงของผู้ชายอย่างแน่นอน และฉันก็รู้ว่าต้นเสียงนั้นมาจากไหนฉันจึงเงยหน้าขึ้นเพราะเสียงนั้นมาจากเบื้องหน้าของฉันนี่เอง ถ้าท่านท่านเป็นพญายมใช่ไหม ใช่ข้านี่แหละพญายมคนที่จะพิจารณาความผิดบาปของคนที่ทำกรรม และสั่งลงโทษเมื่อคนคนนั้นตายลงมายังนรก แทบไม่น่าเชื่อว่านี่ฉันได้มาพบกับท่านมัจจุราชตัวจริงๆแล้วหรือนี่ ท่านช่างไม่เหมือนกับภาพที่ฉันจินตนาการไว้เลยก่อนนั้นฉันคิดว่าท่านจะต้องมีหน้าตาดุร้ายตัวใหญ่และมีผิวดำเหมือนอีกาแต่ท่านพญายมคนที่อยู่ตรงหน้าฉันนี้ท่านดูหล่อเหลา ไม่มีขาวงอกขึ้นมาจากหัวแถมมีผิวเหลืองอร่ามราวกับทองคำยิ่งมองก็ให้คิดว่านี่ท่านพญายมหรือเทวดากันแน่ และแทบไม่น่าเชื่อในขณะที่ฉันคิดอยู่นั้นพลันท่านพญายมก็พูดขึ้นมา เจ้าไม่ต้องสงสัยในตัวข้าเจ้าจงตั้งสติแล้วคิดถึงเรื่องความดีที่เจ้าเคยทำมา เมื่อท่านมัจจุราชพูดจบ ฉับพลันฉันก็เห็นภาพที่กำลังเช็ดตัวให้แม่ในยามที่แม่เจ็บป่วยแล้วฉันก็บีบนวดให้พ่อหลังจากพ่อทำงานหนักมาจากนั้นก็หุงหาอาหารจัดแจงหาข้าวเสร็จสำรับมาให้พ่อกินและหันไปป้อนข้าวให้แม่ แม่กินข้าวนะแม่จะได้หายป่วยไวๆนะจ๊ะแม่ ภาพในตอนนั้นฉันมีอายุแค่เพียงแปดขวบ และต่อมาก็มีภาพฉันโตขึ้นมาหน่อยฉันกำลังทำงานอยู่ในไร่สับปะรดกับพ่อ แล้วฉันก็เห็นภาพพ่อเป็นลมล้มลงฉันจึงประคองพ่อให้เข้าสู่ที่ร่มให้พ่อนั่งอยู่ในนั้น ส่วนฉันทำงานแทนพ่อหมดทุกอย่างและเมื่อได้รับเงินจากเจ้าของไร่ฉันก็เอาเงินทั้งหมดให้พ่อพร้อมกับบอกพ่อว่า ต่อไปนี้พ่ออยู่บ้านกับแม่นะฉันจะออกมาทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อกับแม่เอง เจ้าเป็นคนที่กตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดนี่คือบุญอันใหญ่หลวงที่เจ้าสร้าง และผลบุญอันนี้นี่เองส่งให้เจ้าไม่ต้องมารับกรรมที่ก่อไว้ในตอนนี้ ท่านพญายมสามารถมองเห็นภาพในอดีตที่ฉันทำดีกับพ่อแม่รวมไปกับฉันด้วยซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าท่านเห็นได้อย่างไร แต่อาจเป็นเพราะท่านเป็นถึงพญามัจจุราชท่านจึงสามารถรู้เห็นทุกอย่างได้ ฉะนั้นท่านจึงตัดสินได้ว่าฉันควรจะอยู่ในนรกต่อไปหรือกลับไปยังโลกมนุษย์ ยมทูตทั้งสองที่พาตัวนางคนนี้มาเจ้ารีบพาจิตวิญญาณของนางไปเข้าร่างดังเดิม หาท่านพญายมนี่หมายความว่าฉันยังไม่ตายฉันจะฟื้นหรือท่าน ใช่เพราะเจ้ายังมีห่วงที่รออยู่นั่นก็คือแม่ที่แก่ชราและลูกที่จะเกิดมาของเจ้า อาลูกใช่ใช่ฉันกำลังจะคลอดลูกนี่รีบพาฉันกลับไปเร็วๆเถิดท่านยมทูต ถึงตอนนี้ฉันกลับนึกถึงลูกขึ้นมาทันทีซึ่งก่อนหน้านั้นเมื่อวิญญาณฉันหลุดจากร่างแล้วไปไหนตอนไหนฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องลูกเลย แต่พอท่านยมบาลพูดขึ้นทำให้ฉันคิดได้แล้วฉันก็อยากกลับไปยังโลกมนุษย์โดยเร็วแต่ก่อนไปฉันก็ยังไม่วายมองไปรอบๆตัวอีกครั้ง เพื่อว่าจะได้จดจำรายละเอียดภาพในนรกให้มากที่สุด แล้วฉันก็พบว่านรกแห่งนี้ไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความน่ากลัวเลยสักนิด นรกไม่ได้น่ากลัวสำหรับคนบางคนเท่านั้นแต่กับคนทำชั่วบาปหนาถึงนรกจะได้พบแต่ความน่ากลัว ท่านมัจจุราชรู้ถึงความคิดของฉันอีกแล้วท่านจึงบอกให้ฉันได้รับรู้ในเรื่องที่ฉันยังขุ่นข้อง ว่าที่ที่ฉันมามันเป็นนรกหรือสวรรค์กันแน่เพราะสภาพที่ฉันเห็นมีแต่สิ่งสวยงาม อีกทั้งท่านพญายมก็มีหน้าตาเหมือนดังเทวดาและผู้ที่มานั่งหมอบอยู่ด้านข้างของท่านก็ล้วนแล้วแต่มีหน้าตาใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เหี้ยมโหดอย่างที่ฉันเคยคิดไว้หรือแม้แต่ท่านยมทูตสองตนที่พาฉันมาก็ดูไม่ดุร้ายเหมือนในตอนแรก ฉันจึงรู้สึกดีกับสถานที่แห่งนี้และอยากที่จะอยู่ต่อแต่เมื่อได้ยินน้ำเสียงคำพูดสุดท้ายของท่านพญายมที่พูดทิ้งท้ายคำว่ากลัวได้น่าขนลุกมากๆฉันก็หวาดผวาไม่ขออยู่นรกแห่งนี้จะดีกว่า ยมทูตทั้งสองพาจิตวิญญาณของนางสุบินไปส่งยังร่างได้แล้ว เมื่อสิ้นเสียงท่านพญายมผู้มีอำนาจแขนทั้งสองข้างของฉันก็ถูกกระชาก จากนั้นฉันก็มีความรู้สึกว่าแวบมาโผล่ที่แสงสว่างที่มีดวงอาทิตย์อยู่เหนือหัว จิตวิญญาณของเจ้าจงเข้าไปสู่ที่ร่างของเจ้าตามเดิม ฉันค่อยๆโน้มตัวลงทาบร่างที่นอนอยู่บนดินที่ร้อนระอุและอยู่ท่ามกลางผู้คนที่รุมล้อมฉันไว้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสามีฉันที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายอยู่ บินบินฟื้นสิฟื้นขึ้นมาสิเธออย่าทิ้งฉันไปนะบิน พ่อชะลอทำใจเสียเถอะบินมันหมดลมไปแล้ว ไม่นะบินบินเธอต้องไม่ตาย ฉันมีความรู้สึกว่าร่างฉันสั่นไหวและใบหน้าก็ชุ่มไปด้วยน้ำฉันพยายามที่จะเอามือปาดหน้าแต่ทำยังไงมือไม้ก็ยังไม่ขยับมันแข็งทื่อราวกับหินแล้วสายตาของฉันก็เหลือบมองไปยังปลายเท้า ซึ่งมีท่านยมทูตสองตนยืนอยู่ เมื่อพวกข้าไปแล้วเจ้าจะค่อยๆขยับแขนได้เองแล้วจากนั้นเจ้าก็จะฟื้นกลับมีชีวิตขึ้นมาได้อีกครั้ง เมื่อสิ้นเสียงท่านยมทูตคนหนึ่งพูดจบร่างของท่านยมทูตที่มากันสองคนก็หายวับไป ฉันมีความรู้สึกว่าแขนเริ่มกระดิกขึ้นมาได้ เฮ้ยดูนั่นสิแขนนางบินแขนนางบินมันขยับได้ ใช่ใช่จริงๆด้วยหรือว่าผีนางบินจะเฮี้ยนลุกขึ้นมาหลอกหลอนพวกเรา จะบ้าหรือไงนี่มันกลางวันแสกๆนะโว้ยข้าว่านางบินมันฟื้นขึ้นมาต่างหาก หาบินฟื้นอย่างนั้นก็หมายความว่าบินยังไม่ตายนะสิป้า ก็ใช่นะสิไอ้ชะลอเอ้ารีบเขย่าตัวเรียกชื่อนางบินมันดังๆสิโว้ยให้มันลืมตาขึ้นมา ฉันได้ยินทั้งเสียงของสามีและเสียงของป้าอีกทั้งเสียงผู้คนมากมายที่พยายามเรียกชื่อฉันจากนั้นก็ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วผู้คนที่อยู่ที่นั่นก็พากันส่งเสียงร้องอย่างดีใจ จากนั้นทุกคนก็พาฉันไปส่งโรงพยาบาลโดยมีลูกชายฉันซึ่งคลอดออกมาแล้วร่วมเดินทางไปด้วย และเมื่อไปถึงฉันก็รู้ว่าความจริงครรภ์ของฉันนั้นมีอายุเก้าเดือน ซึ่งครบกำหนดคลอดแต่เนื่องจากฉันไม่เคยไปฝากท้องฉันจึงคิดว่ามันยังไม่ถึง เพราะสองเดือนก่อนที่ฉันจะรู้ว่าท้องฉันก็ยังมีประจำเดือนอยู่แต่มาน้อย ความเข้าใจของฉันจึงคิดว่ารอบเดือนไม่ขาดจะมาขาดก็เดือนที่สามฉะนั้นก็เลยคิดว่าฉันท้องตอนนั้น ตอนแรกเด็กไม่กลับหัวแต่คุณก็โชคดีที่วินาทีสุดท้ายเด็กก็คลอดออกมาเองซึ่งแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย ฉันคงตายไปตอนที่ลูกฉันไม่กลับหัวและไม่ยอมออกจากท้องฉันตอนนั้นฉันเจ็บปวดและทรมานจนทนไม่ไหว แล้วก็หมดสติจนไปพบพ่อและก็ถูกนำไปยังนรกแต่คงเป็นด้วยผลบุญที่ฉันทำมาต่อมาลูกของฉันจึงรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย แล้วฉันก็ยังฟื้นขึ้นมาอีกด้วยซึ่งนับว่าเป็นบุญของฉันอย่างมาก นับแต่นั้นฉันจึงหมั่นทำบุญตลอดมาและฉันก็ยังทำมาอย่างสม่ำเสมอก็คือดูแลปรนนิบัติแม่ของฉันอย่างดีที่สุดเพราะฉันรู้ว่าการสร้างบุญกับพ่อแม่แสนยิ่งใหญ่นักและผลบุญก็มากล้น จนส่งผลให้ฉันตายไปแล้วแต่ก็กลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง